สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูมของมาสเตอร์นะครับวันนี้นะครับจะมีรถเจ็ดที่นั่งมาแนะนำนะครับสำหรับครอบครัวที่สนใจเป็นรถ เอส ยู วี นะครับสำหรับตัว Mitsubishi Xpander นะครับตัวนี้ครับก็เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับรถจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวรถนะครับเราก็จะมีสีสีให้เลือกนะครับทั้งสีขาวสีบรอนซ์เงินนะครับสีเทาแล้วก็สีดำนะครับบอกเลยว่าทุกคันนะครับสวยทั้งหมดเลยนะครับรถทุกคันนะครับก็จะมีการตรวจสภาพนะครับ สองร้อยสิบ รายการนะครับ ลูกค้าก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าตัวรถนะครับจะไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุหรือจมน้ำนะครับ ปลอดภัยได้ในเรื่องออกรถกับที่โชว์รูมของ Master นะครับคันนี้นะครับก็จะสวยทุกคันเลยนะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมรถกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมีโปรพิเศษนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะก็ยังไม่หมดนะครับ ตอนนี้นะครับออกรถภายในเดือนนะครับ แถมฟรีทันทีนะครับ เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนะครับถ้าสนใจนะครับ ลองเข้ามาเลือกชมรถได้นะครับ ดูนะครับภายในนะครับ ก็สวยพร้อมใช้ทุกคันเลยครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ